กับมือนี้สิได้มาทำภารกิจร่วมกับเซียนหรั่งทุยทุยเซียนหรั่ง เฮ้ย อะไรวะเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
อุ้ย
วานอยู่แต่ว่าเคียงเคียงตอนนี้ แมนบาย
อุ้ยพี่หนูตกใจ สวัสดีค่ะ ทุกคนต้อนรับเข้าสู่ลำไยพาเต๊าะขาเลาะพาม่วนวันนี้เปิดมาด้วยบรรยากาศที่แบบว่าชิลๆอยู่คาเฟ่นะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่ Grand Coffee Boy คลอง6ค่ะ วันนี้ทีมงานไม่บีบอะไรเลยอะมาคาเฟ่มันก็ต้องเป็น feel แบบว่านั่งชิลๆจิบกาแฟเบาๆแล้วก็ถ่ายรูปเก๋ๆเฮ้ยวันนี้เป็นงานง่ายๆสบายๆอะถูกจริตเราวันนี้ไม่มีอะไรหนักหน่วงแน่แน่ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปแล้วก็ไปหาน้ำดื่มกันดีกว่าแบบเย็นๆชื่นใจทุกคนค่ะไปค่ะตามสไตล์ผู้หญิงเที่ยวคาเฟ่ต้องมีรูปสัก500รูปโอ๊ย 1,000 รูปดีกว่า
นี่ค่ะเครื่องดื่มมาแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ๊ย น้องลำไยหรือเปล่าคะสวยจังเลยตัวจริง
ใช่ค่ะ อุ้ยพี่แหมพี่ก็พูดความจริง
ผิวก็ผ่อง
ได้แล้วตาถึงนะเนี่ยโอ้อย่างนี้มันต้องบอกเคล็ดลับนี่เลยพี่เคล็ดลับเด็ดของหนูสบู่สมุนไพรกลั่นดอกบัวคู่ตัวนี้ดีมากหนู love มากพกไปทุกที่ลูกค้ารักแล้วนะเนี่ยตัวนี้มันดีมากพี่จ๋าเหมาะมากกับสำหรับแบบงานแบบพวกเราอย่างเราเจอแดดเจออะไรอย่างเงี้ยคือเวลาเหงื่อออกอ่ะตัวนี้คือเหมาะเลยที่สำคัญราคาน่ารักสบายกระเป๋าและหาซื้อง่ายถ้าพี่อยากได้วันนี้หนูไม่มีให้
หนูไม่มีให้
Shopee มี Lazada มีแล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปมีทุกที่พี่หาซื้อง่ายมากจริงๆต้องมีนะ
ได้เดี๋ยวพี่ไปหาซื้อบ้าง
เนี่ย เคล็ดลับเลย
อยากผิวสวยเหมือนน้องลำไยจริงๆ
กลิ่นตัวไม่มีด้วยหายกริบ เป็นไงขายเก่งนะลูกค้ารักเลยเนี่ยแต่วันนี้แปลกๆนะปกติทุก EP อย่างที่หนูบอกอะว่าเราจะต้องมีผู้ชายมาให้ต่อวันนี้ไม่มีผู้ชายเลยอะงงมากเที่ยวคนเดียวเหรอแม่อะไรเนี่ย
มีแน่นอนเดี๋ยวผู้ชายนอนรอถ่ายรูปในคาเฟ่เลย
จริงเหรอจริงอะอยากรู้แล้วว่าเป็นใครเก๋ๆแบบเที่ยวกันหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยทีมงานก็แอบเซอร์ไพรส์มากค่ะ ต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยบรรยากาศดีมากกว้างขวางใหญ่โตเหมาะสำหรับการถ่ายรูปและนั่งจิบกาแฟชิลๆมากเลยทุกคนวันนี้แบบมันสบายๆอ่ะเนาะเราก็แบบว่า ฉันว่าสบายเลยล่ะทำไมพอนั่งอันนี้นี่บ่มีแน่สบายตั้งแต่พอนั่งอันนี้มาบ่หนามาพอนั่งเลยน้องไหวันนี้หนูมาทำอะไรลูก
เจอกับน้องไหก็ต้องมีภารกิจให้ทำสิคะ
กูว่าเมียงแปลกๆกันละมาคาเฟ่ก็ไม่ให้ชิลๆมีภารกิจอะไรคะน้องไห
ภารกิจเอาตัวรอดตาย Survival
โอ้โหภารกิจรอดตาย survival survival แปลว่าอะไรอะพี่
Survival แปลว่าอะไรอะพี่
survival ภาษาอังกฤษเป็นศูนย์ฟังจากชื่อภารกิจแล้วน่าสินักน่วงเอาการอยู่พี่ไม่ไหวจริงๆพอจะมีตัวช่วยให้พี่ไหม
มีตัวช่วยเป็นหนุ่มหล่อเลยค่ะ
กระชุ่มกระชวยหัวใจขึ้นมาทันทีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ใครอะ โอ้ผู้ใดนี่ ใครคะ
ไอ้ลังไอ้ลัง
ไอ้ลังบ่
แมน
อุ้ยแน่มาเห็นเลยไพ่มาไกลๆแน่
กล้ามท้องไอ้ขึ้นแล้วนึง ดูกัน
โอ้ยพี่น้องเซียนหลังค่ะ กับมือนี้สิได้มาทำภารกิจร่วมกับเซียนหลังสุทุยสุทุยเซียนหลัง ไอ้มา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 
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยสรุปไอ้มาซอยเลยให้ตัวมาซอยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีอยังเป็นทางการค่ะโอ้ยเคยเห็นแต่ใน YouTube ไอ้
ปกติอยู่ในตู้เย็น
ตลกเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นคนตลาดครับใช่
โอ้ย วันนี้ชิลมาก
ชิวชีวิตประจำวันเลย
บอกคะ
แมนมือนี่แปลกแมนมันว่าให้นี่แหละ
ปกติเห็นเหล่าขาว
แมน
มื้อนี้น้องไฮเนี่ยมีภารกิจให้หนู
ครับ
มื้อนี้ไอายมาเป็นตัวซอยหนูภารกิจ3อย่างให้ไอายซอยหนูก็คือ1หาหมองนอน
สบายนี่รีสอร์ทอยู่ข้างนอกนี่อาจจะง่ายกว่า
มอง <laughs> ภารกิจที่2ก็คือหาอาหารอันนี้น่าจะสบาย
อันนี้ basic เลยข้าวเหนียวปั้นหนึ่งนี่ติดดังนี่มดง่มนี่ขึ้นมาเป็นโลแบบนี้นี่
เนาะ ภารกิจที่3ค่ะเฮ้ยอะไรวะ
อะไรอะไรอะไร
อุ้ย
ไม่จะใหญ่แต่ มันจะเป็นว่า
ภารกิจที่3นะคะก็คือทำอาหาร
โอ้ยสบาย
เนาะ
แมนตลาดอยู่ข้างหน้าเนี่ย
EP นี้ต้องสนุกแน่เลยอ่ะเพราะว่าดูจากแบบภารกิจของเราอ่ะแล้วคือผู้ช่วยเป็นเซียนหลังหนูหายห่วงแหละไปเริ่มภารกิจกันค่ะทุกคนไป เฮ้ย
เอา
หัวตะมาเนี่ยไปอีกแล้ววะ เอาจริงๆสัตว์ใบเดียวเขากับนอนเดี๋ยวแล้วนี่
แมนนี่เดียว
โอ้ยมันก็ง่ายพอ
ได้เลย
บ่ได้ปกติหนูอ่ะเป็นคนที่ชอบไปตั้งแคมป์ไปกางเต็นท์มาก
แสดงว่ากางเก่ง
ใครบอกว่า <laughs> มันมีเทือหนึ่งพี่น้องหนูไปกางเต็นท์เทือแรกแล้วที่เนี่ยคือเอาเต็นท์ไปเองแบบว่าขึงขังเลยเสือบอลหนูง่วมอยู่หาชั่วโมง
แล้ว
พับเกมเราเศร้าเขาเศร้าเขา
เป็นฉันตัวจังได้ระบาด
เอาสารบ้างก่อนบอกไอ้เคยแบบหาหมองนอนกลางเต็นท์จังสิกับเพื่อนบอก
ส่วนมากรีสอร์ทง่ายกว่า
เด็กหน่อยอ่ะสั่งมาเท่าใด
เราแต่กิน
ซัวข้าวหรือค้างคืนแหละปกติอ่ะ
อุ้ยบ่เคยจ้าง
ว้า
แมนเอามาเอง นั่งเป็นกำลังใจให้อายเลยนอนถ่าเลยนี่นอนถ่าเลย
บ้าจริง
เกิดก่อน
อุ้ย ให้คอยเฮ็ดซ่านอนนี่แดดฮ้อนๆพี่น้องอุ้ย
นั่นชิมิโนโตะอีกแล้วมา
นี่นอนโต๊ะตอนตอนนั้นผู้สาวเขาก็เลยสิยุ้มหัว
แม่ เอาแล้วไปใส่
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะทุกคนนี่เรางมอยู่ที่ประมาณ8ชั่วโมงแล้วนะคะแต่เราเร่ง speed เฉยๆคุณผู้ชมคะตอนนี้ช่องสื่อข่าวลำไยไหทองคำนะคะกำลังเกาะติดสถานการณ์นะคะตอนนี้โจรกำลังขโมยลวดค่ะ
แม่
นี่หนูเป็นคนที่โชคดีมากเลยนะแฟนคลับเซียนหลังหลายคนอยากมาออกทริปแบบนี้กับเซียนหลังนะ
บอส่วนมากเขาจะอิจฉาอายมากกว่า
มาค่ะทุกคนถือว่า
ดีก็หมู่บ้านจัดสรรนั่นนี่
ภารกิจแรกนะคะหาที่นอนสำเร็จค่ะ เย้
เอาให้ก็บอกได้
เป็นไหผู้ดีพี่
นะอย่าผวนนะอย่าผวน
จ้า จ้ามาไกลนะนี่ไหขึ้นรถฟรีมา
จากไหน
ภารกิจต่อไปอะไรคะน้องไห ชุดเป่าลมมาค่ะ เฮ้ย โอ้
ยังระบาดเนี่ย
ตัวพี่หลังไปยาเอ้าเส้นหลังมานี่
อย่าทำฉัน อย่าทำฉันป๊าดบ่เคยวานพร้อมบาดเนี่ยแต่สุดกันยากแล้วแฮก็ยังยากเข้าไปอีก
อุ้ยอุ้ย
เกือบมันเฮียแล้วครับ ใส่สุดนี้ย่างไปตลาดยังรู้สึกดีก็ให้ใส่สุดนี้วานแฮ
ปกติไอ้ว่านแหอยู่แล้วมันบ่
วานอยู่แต่ว่าเคียงตอนนี้ มันเป็นแหจีน
แต่ว่าไอ้หูวิธีวานแล้ว
บ่
อนาคตมืดมัว
เคยเบิ่งแต่ในคลิปว่ามันน่าจะเฮ็ดประมาณจังซี่ล่ะ
คิดว่าเราจะได้ปลาหรือไม่ได้ปลาคอมเมนต์มาค่ะ ไปฮึบ เฮ้ย ได้ปะ นี่นักปะ
เฮ้ยมีไผมีไผมีไผ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ปะได้ปะ ว่าได้ รับรองว่ารอบนี้นะแหบานได้ปลาเป็นลอยตัว
ว่าจะได้กินน้ำป่าไว้ใจไอ้ไว้ใจไอ้ดอกนี่ละ
เทื่อนี้ได้แน่นอน
ได้แน่นอน
ระดับเซียนหรั่งอ่ะ
เอาตานี้เขาใส่แบบความรู้สึกของเขาเลย
มา
ไป โอ
แล้วยังเหลือเวลาอยู่พี่มา
้ ยจะได้กินน้ำป่า
อ๋อคุณเซียนหลังตัวจริงปะคะเนี่ยใครเซียนหลังออกมาคุณเป็นใครคุณเป็นใคร
มัน มีปลาอยู่เนี่ย
ว่า
แม่นฮะ
เราหวานไม่ได้นี่เราไม่มีข้าวแรงกินเลยนะ
บ่เป็นหยังหนูไปนั่งถ่ายไอ้ยังไปตลาด ออกทางเขาเดียว
จับกบในชุดนี้ค่ะ
โอ้ตะวันแหก็ยังยากนะช่วงนี้ไปคุบคบอีก
เออ กบมันแห่งโดดเร็ว
ไป
เฮ้ย อยู่ไหน
จ้า
มาเร็ว มานี่
เอ๊
เดี๋ยวดิเดี๋ยว เอ้ย
โอ้
นี่
สอง
อย่าโดดออก เฮ้ ได้แล้ว
บด
ว้าย
อุ้ยทำไมเยอะจัง
3 4 5 6 7ไอเด้
เจ็ดเลยเหรอ
พี่เป็นเซียนหลังตัวจริงไหมนี่ตัวปลอมได้หนูมาบนนี้ตัวปลอมแท้ๆ
ท่านนี้น้องเลยชนะ
เย้
บทลงโทษของเซียนหรั่งก็จะคือให้นอนทับลูกโป่งยักษ์ค่ะ
โอ้ยน้ำแตก
น้ำแตก
อุ้ย ภารกิจที่3ของเรายังรออยู่นะคะทุกคนค่ะนั่นก็คือทำอาหารเมื่อกี้ที่เราจับกบมันเป็นเกมเฉยๆเนาะเท่ากับปล่อยน้องสู่ธรรมชาติไปแล้วเพราะว่าน้องกับแบบว่ายังมีชีวิตอยู่ให้น้องไปเติบโตแต่ว่าเราก็จะมีอุปกรณ์แบบวัตถุดิบที่เตรียมไว้ให้สำหรับการทำอาหาร
คือ
บลู
<laughs>
โอ้
โอ้ย
พี่น้ องของแสบบ้านเฮาด้วยนี่
อ๋ออึ้ง
แม่งมาไปว่าบ่มีใคร
นี่ใครนี่
เอาตัวให้ใครเอาตัวให้ใคร
มีอยู่
โอ้ยอันนี้อึ้งเผา
นี่ไล่ๆนี่
อุ้ย
แม่นไปเลยนี่
หากินยากด้วยนี่
ต้มปะ
ต้มเนาะต้ม
ต้มแซ่บ
อุ้ยหนูไม่ได้กินมานานมากแล้วอะตอนน้อยๆอะมันจะอยู่เทั้งกกหวาเนาะเหนียวใส่นี่ปุ้ยมือจนนี่ผลนี่นี่
แม น กับต้นบักข้อ
คิ้ว แมงแข้ง
แมงแคงโอ้ ผู้ใดสิแต่ง
ว่าแมงเซอร์ไพรส์วันเกิด
มันผู้ใดสิแต่งงานกัน
ค่ะ เราไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรมา1 2 3 3 3ไหนอะ
ตายแล้ว บ่ขึ้นมาที่มาเป็นตัวอย่างนี้ อันนี้งูเห่าเลยล่ะงูเห่าแต่แท้พร้อมแล้วนี่
ปกติไอเคยเห็นกินบ่
เคยเห็นแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดกิน
เดี๋ยวเอาหัวไปทางอื่นดิล่ะ เอาหัวไปทางโคน
แม่นบายเบิ่ง
อุ้ยพี่หนูตกใจ ผัดเผ็ดตัวเนาะ
อันนี้ผัดเผ็ดครับเพราะว่างูเป็นสัตว์ที่มันคาวครับ
มาค่ะพี่น้องก่อไฟก่อนอันดับแรกถ่านที่เขาบอกว่าจริงๆมันกินได้ใช่ป่ะพี่จริงเหรอ
ติดยาก
พรุ่งนี้เป็นข่าวหน้าหนึ่งอุ้ยงูเห่านี่หายากไปหามาพอมันเนาะ
แกไปยังไปหาพ่ออยู่เนาะปกติแหละพ่อเฮ็ดเล่นติกับข้าวกินเองนะ
ทีมงานก็ได้ เฮ็ดด้วยแต่ว่าหนูจะเปิด YouTube อ่ะคือเฮ็ดกับข้าวอย่างหนึ่งอ่ะหนูจะเฮ็ดประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงมาก่อนหนูสิเปิดแล้วหนูเป็นคนจำบ่ได้แบบ
จำวิธีเฮ็ดบ่ได้
แมน
มื้อนี้ไม่ที่เท่าใดนี่
ยิบเก่าป่ะค่ะ
พอดีละ31ได้กิน
เมนูที่เราจะทำก็จะมีต้มอึ่งแล้วก็จะมีขั่วแมงแคงเนาะ
ขวดแมงแคง
แล้วก็
กับผัดเผ็ดงูเห่า
ค่ะ
ต้มซีอึ่งใส่ใบกะเพรานี่แซ่บๆเด้
บ่
มีหยังใส่เบิดอะนั่นแหละแซ่บ
เป็นเทคนิคของ
เซียนอันนี้เขาต้มลอกหนังมันซื่อๆลอกเมือกมัน
ให้มันบอกข้าวหน่อย
สิมีเมือก อันนี้ก็ผู้เฒ่าพาเฮ็ดปกติก็บ่ได้ต้มมะเมือกออกเขื่อน
<laughs>
แม่นกินแต่ไข่ไงผิวสัมผัสกับกบกับอึ่งนี่ต่างกันเลย
กบหนูว่ามันจะเหมือนไก่อะเนื้อมันอะแต่ว่าอันเนี้ยกระดูกมันจะกรอบมากใช่แล้วไข่มันจะมันๆพี่
ย่านภาพมันยังสิไหมก็เลยแบบบ่กล้ากินจังซี่นะนี่แหละบางคนแพ้พิษแบบอ่อนๆของมันจังซี่แหมซุ่มยางมันจังซี่คนก็บอกว่าเฮ้ยเมาเมาเมากินแล้วเมาย้อนว่ากินนี่แหละหนังมันนี่แหละบ่เริ่มได้กินบ่
โอ้ หอม
งาน
สูตรนี้เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเอาเครื่องมาคั่วก่อนมันจะทำให้หอมเป็นสูตรเฉพาะของเซียนหรั่งนะคะ
งาน
หอม
หลายคนมักสิไปค้นน้ำอึ่งน้ำหยังมันแตกไหมมันมุน
แล้วมันข้าวพอมันบ่อย
แม่นมันข้าวพร้อมเพิ่มความเผ็ดร้อนเข้าไปอีก
จังหวะนี้เดี๋ยวเฮาให้ทีมงานไปเตรียมวัตถุดิบทั้งนั้นก่อนนะคะแล้วเฮาก็สิไปลงโทษผู้แพ้ก่อน
ที่รู้สึกแบบแค่กับข้าวตาบะ มัน
<laughs> ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงตั้งแต่ทำรายการมาไม่เคยชนะแขกรับเชิญเลยค่ะวันนี้เป็นครั้งแรก
รู้สึกว่ามีบุญไหม
ต้องเหลือกางเกงในแน่เลยถอดให้เราดูกางเกงในเดี๋ยวนี้
บ่ได้ใส่
ไม่โอ้โหพระเจ้า เดี๋ยวให้ไปอาบน้ำก่อนหนูไปแอบเบิ่งดอกแล้วหนูไปถ่ายอยู่พูนไกลๆบุญดอกเสร็จแน่ โอ้โอ้ บ่ได้หยังเอาสบู่มาให้
โอ้ยมันกลับไปเบิ่งอาบนะโอ้
บ่ได้แอบเบิ่งแต่ว่าเอาเนี่ยเอาสบู่มาให้ไง
อ๋อ
แมนเพราะว่ามื้อนี้เฮาแบบว่าไปลุยนั่นลุยนี่กันมาเบิดมือแล้วก็เอานี่สบู่สมุนไพรกันดอกบัวคู่มาให้ขจัดกลิ่นกายสบายผิวลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.9% โตจะได้สะอาดหอมๆไง
พอดีละไอ้บ่ได้เอาสบู่มานำ
จ้า
บ่ได้มาแอบเบิ่งแท้เด้
บ้าบ่ไม่ได้แอบโบยอ่ะซุมมึงเลย
ตัว
<laughs> จับนั่นจับนี่มากินข้าวติดโตอันเนี้ยคือเลิศเลย
หอม
แมน
เฮ้ยหอม
สมุนไพร12ชนิดอะไอ้
หอมแล้วก็เย็น
แมนบอ
แมนตอนแรกนึกว่าถึกลมหนาว
นี่
บ่อันนี้เป็นน้ำสบู่อีหลีมันสบายไหม
หอมไม่ดีนี่เจ้าทูอยู่นี่คอยยืนอยู่นี่คือแบบว่ากินแบบสมุนไพรแบบ <laughs> ตัวเองเป็นผู้หญิงที่น่ากลัวนะกลับไปย้อนดูตัวเองแต่ละคลิป
บ่เหนียวพร้อม
เนาะใหญ่พร้อม บอ <laughs> กล้ามใหญ่กล้ามใหญ่แมน
ใช่อ่ะหนูไปเอามาได้ใส่เนี่ย
อุ้ยซื้อง่ายอ้ายร้านค้าซันน้ำทั่วประเทศก็มี Shopee Lazada ก็มีเจ้ากดซื้อได้เลยสะดวกเดี๋ยวหนูบ่กลัวแหละเดี๋ยวให้อ้ายอาบน้ำให้สบายใจสบายผิวก่อนเลย สูงอีกไหม สูงอีกบ่เป็นหยังไปแล้ว
ให้บ่ยืนขึ้นอีกบ่
บ่จ้า
เอ้า คือว่าสิไปแล้ว
ไปนี่แม่กำลังยางแบบ ยางอยู่ ไปอยู่นี่
มีเกลือนี่แบบ
เนาะ
เขาสิเฮ็ดแบบเป็นคล้ายๆอาหารไฟไดนิ่ง
แปลว่ายังไง
เฮ็ดหน่อยเฮ็ดหน่อย
ต่อไปเราจะทำเมนูผัดเผ็ดงู
งูเห่างูนี่กินประจำ
จ้ะ
โดยเฉพาะงูสิงแต่ว่าซุมื้อนี้งูสิงมันเป็นสัตว์คุ้มครองแล้วเขาก็เลยแบบเอามากินบ่ได้แล้วนะแต่ว่างูเห่าเนี่ยเป็นงูกินได้เพราะว่าสวนฟาร์มหยังเขาก็เพาะเบิดแล้ว
ค่ะ ตามร้านอาหารปลากับมีขายเนาะ
มีขายทั่วไปเขาจะผัดแบบปลาเด้อเขาสิบ่ใส่พริกแกงรับรองว่าเผ็ดถึงใจ
ปกติเวลาพี่อยู่บ้านนี่คือพี่เป็นคนทำอาหารให้แฟนกินปะ
ซื้อ <laughs> ก็มาบ่ค่อยได้เฮ็ดแต่ว่าชอบทำอาหารถ้ากินน่ะกินอาหารอีสานแต่ว่าถ้าเฮ็ดมักเฮ็ดอาหารฝรั่ง
หลังคาบ้านเปิด กลิ่นหอมมากค่ะทุกคนเป็นแซ่บ นี่ตอนนี้อาหารของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ3เมนู นี่ก่อนเราจะรับประทานอาหารเราก็ต้องล้างมือด้วยสบู่สมุนไพรกันดอกบัวคู่นะคะ รู้สึกสะอาดมากค่ะทุกคน
มักแห้ง
มันบ่
แมนให้เมียสั่งให้แล้วเมื่อกี้นี้ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada เลย
คัดเศร้าไทยเศร้าไทยเขามีเมียแล้ว
เอา
ต่อไปนี้เซอร์คนโสดมาอย่างเดียวจะเซอร์คนมีเมียมา
เธอก็มีแล้ว
เออเนาะ
เธอสิมาอกหักจะบอกผัวบ่ได้ แต่รู้สึกว่าชีวิตสนุกเนาะมีอะไรให้เสี่ยงตลอดเวลาเลย
ที่หลังเลย
เอาฝั่งนี้
เฮ้ย เสือเน่า อุ้ย หน้าตาของคุณชนะ
ผมเลือกฝั่งนี้ครับ
ขอจิ้มน้ำผึ้งหน่อย
ขอจิ้มน้ำผึ้งหน่อย
โอ้โห ติดลิ้นเลย
ก็ขมแต่ว่า
เอาอีกแล้ว
แต่ดูว่าคุณจะจิ้มกับอะไร
เอา ได้ปะมิติใหม่ให้รีวิวข้าวหมูอันนี้เป็นอาหารที่ลูกค้าจ้างมารีวิว
อร่อยมากเลยครับไม่เคยกินเฟรนช์ฟรายที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยครับ
แล้วความจริง อันนี้เขาเรียกว่าออเดิร์ฟนะคะเดี๋ยวเรามากินอาหารหลักที่เราทำเสร็จแล้วดีกว่าค่ะ
เปิดเลยอีหลาเอาตัวไหนตัวที่แบบตัวมากินก่อนเลย นี่ ชน
สุดยอด
มันแบบ แนะนำแซ่บปะ
สุดยอดอ่ะเลิศ
ไข่ต้มเปื่อยๆนี่แห้งแซ่บมันก็นะชิมมังงูกันนะมันเป็นจังได ร่างขึ้นเขาคล้ายๆไก่ผสมป่าแต่ว่าเสียงเดียว
เป็นยัง
น้ำปลาหลายโพด เข้ม
ไม่ได้แย่กระแสบเด้เพราะว่าเครื่องมันหลายพร้อมแล้วก็เนื้องูปกติหนูกินอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้เพิ่งเคยกินครั้งแรกที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆค่ะปกติจะแบบสับละเอียดละเอียดอะ
บ่ปกติมันต้องไปทอดให้มันกรอบ
มันต้องทอดให้กรอบมาแมงแคงเฮา ไม่ใคร
มีใครบ่
ก็แปลว่าวันนี้ภารกิจทั้ง3ภารกิจของเรานะคะสำเร็จทุกภารกิจค่ะเย้ ต้องขอขอบคุณนะคะเซียนหรั่งมากๆที่มาร่วมจอยภารกิจกับเรานะคะขอบคุณนะคะ
ครับ
หนูติดตามไอ้ใน YouTube อยู่แล้วครั้งเนี้ยเป็นการพอตัวจริงไอ้เทือแรกประทับใจแห้งเซียนหรั่งน่ารักมากแล้วก็แบบเป็นกันเองมากนะคะเป็นแฟนคลับก็จะติดตามตลอดไป
โอ้ยเป็นแฟนคลับเหมือนกันครับติดตามมาตั้งแต่แบบสมัยออกเพลงแรกๆอ่ะ
อ๋อเพลงนั้นคือเพลง โอเค
หยอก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 
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามรายการลำไยพาเต๊าะขาเลาะพาม่วนด้วยนะคะอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ที่ช่อง YouTube DokBuaKu ด้วยนะคะ
แม่สนับสนุนน้องเต็มที่ครับเพราะว่าน้องน่ารักแห้งนะครับจังใดก็เข้ามาติดตามกันหลายๆนะครับผม
เจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้บ๊ายบายมาไอ้กินข้าวน้ำกันแสบๆเฮา
มานั่งกินข้าวแล้วก็ไปโรงพยาบาลมันเฮา
บ๊ายบาย น่ารัก
เถียงหน้าบ่
น่ารักไหมหนู
ชิมินะโต
ที่มีหน้าตาตึงๆเดี๋ยวจะไปโชว์จับงูจากทีมงานนะคะ
จับงูนี้งูเขียวๆงูเขียวมีงูเขียวนี่
เฮ้ยเฮ้ยไป จริงเหรอ
อุ้ยอันนี้เหลือมไหมนะ
งูเขียวหางไหม
เหลือมไหมนะ <coughs> ลองเสียงเบิ้งมันหนาตายหรอกมั้ง
เฮ้ยเสียงไหมใครว่ามันไม่เสียง
เว้ยเสียงมาคักความแล้วเนี่ย